ตาชานตัวจริงนะเนี่ย
ตาชานตัวจริง
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมตาชาน
ตาก็ถ่ายด้วยตาก็ถ่ายด้วยนะครับตาก็ถ่าย
ตาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้
ตาชาญกกอกได้ได้เจอตัวจริง
F เอฟซี
ได้เจอตัว
แล้ว
ครับ
จริงแล้ว
ครับ
ตานี่หนูอ่ะนกไร้รังพาเที่ยวนะ
นกไลรังพาเที่ยว
ใช่ที่กด
ช่องนกไลรัง
ใช่ที่กดกดตาบ่อย <laughs> เนี่ยแหละ
เออ อืมนกไลรังพาเที่ยวเจอหน้าตาเดี๋ยวตาจะเข้าไปทักทายให้นะ
ค่ะ ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะตา
ตาตาเดี๋ยวตาจะเข้าไปกดติดตามให้
ค่ะตาสบายดีนะ
สบายครับ
อืมพอด
แล้วทำมานานยังนี่
ี หนูเพิ่งเปิดได้สองสองเดือนกว่าค่ะ
อืมเห็นอยู่เห็นอยู่นกไหลรังเห็นอยู่
ค่ะ <laughs>
เห็นอยู่นี่ก็ตาก็เจออยู่ไหนครับอยู่ไหนอยู่จังหวัดอะไร
จ้ะ อ๋อหนูอยู่สกลนครอยู่กุสุมานี่เอง
อืมอยู่กุสุมานเออก็มีคนอยู่กุสุมานเยอะ
จ้ะ ค่ะ
นี่ก็ เอฟ ซี มาจากโคราช
อ๋อค่ะ
คนบ้านเรานี่แหละไปอยู่โคราช
ค่ะ
ก็ว่าจะเข้าไปทักทายเนาะอืม
ค่ะ
ว่าจะเข้าไปทักทายนะครับ ป้าซอขายอะไรต่อเนาะ เมื่อวานเมื่อวานฝนตกอยู่หนาวหนาวเมื่อวานหนาวหนาวครับหนาว
ว่าบอกพูดไว้เดี๋ยวพวกมันกระลั่นกัน ไปเรียนทำดอกไม้มาพวงกันตู้ โอ้
กินกาแฟกี่เดียว กินกาแฟ
เอาถ้ามันบอกว่าเห็นตากินแล้วมันอยากกิน
มื่อแรกนอนเวลาค่ากว่าเลย
มันบอกว่าเห็นตากินแล้วมันเยอะมันว่า
มา เออกินเออ
มันละย่างไปซื้อ เลยบอกเออมึงก็บ่รับน้ำตาละว่ะ
ลูกลูกลูกสาวผู้เดียวบ่
บักใหญ่บักใหญ่นะมันยี่สิบสามปีแล้ว
เออ โอ้อันนี้อันนี้ผู้น้อง
เฮ็ดจังไหนยังว่ามึงเปลี่ยนไปมึงก็แต่ก่อนมันก็เป็นแบบนี้
อันนี้แหละของเจ้าเนาะ ได้เอาคืนที่คนนะ ที่เลือถังขยะปะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นลูกหลานนะครับที่มาจากโคราชนะครับมาจากโคราช ก็มาบ้านเก่าบ้านเก่าอยู่ที่บ้านกกตูมนะครับเป็นลูกหลาน ตานี่แหละครับอืมเขาเคยมาอยู่กับบ้านกกอกบ้านกกตูมนะครับเขาอยู่บ้านกกตูมนะครับ นี่เขาก็มา มาไหว้ปู่นะมาไหว้ปู่ เป็น เอฟ ซี ที่มาจาก โคราช คือพ่อแม่เขาก็ ตายแล้วเขาก็มานะครับ โอ้แม่ขาแม่ขาขายแม่ขาขายน้ำ ขายดิบขายดี อะไรกินไหม ไม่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 กินไม่กินตากินกาแฟแล้วตากินกาแฟแล้วตาไม่กิน ตาไม่กินอืม แล้วแล้ววันไหนวันไหนมันร้อนค่อยกิน วันนี้ไม่กินวันนี้มันหนาวมันเย็นไม่กิน อืม อืม
ทำหัดทำ บายสีนั่น
แม่ก็ทำอย่างสวยๆนี่แหละ
โอ้ กางเกงยีนเลย นี่ก็ไม่รู้ลุงป้าไปไหนนะครับ ลุงป้าไม่อยู่นะครับ ลุงว่าไปสงสัยไปธุระเนาะ ไปธุระคนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ มากันทุกวันนะครับ มากันทุกวัน อืม ไม่แต่ว่าไม่ได้มากันเป็นกลุ่ม ไม่ได้มากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเหมือน เหมือนแต่ก่อนนะครับ เหมือนแต่ก่อนนะครับ อืม อืม
ตอนนี้อายุน้องแค่สิบหกรอก่อนนะครับประสัน
อืม
ลูกกัปตันไปไหนเงียบเลยไม่รู้เหมือนกันนะครับผม น่าจะไปเที่ยวนะครับ ชื่อมาเมื่อวาน
โอ้ ป้าเขาคงไม่อยู่ ป้าเขาคงไปกับ ป้าเขาคงไปกับ เมเดเนาะ วันนี้ก็มีแต่เมเด ก็ดูเหมือนฝนจะตกนะครับ ดูมันฝนจะตกเนาะ มาดูมันฝนจะตก อืม
ให้เรนูเราต่ำก็กินหิวข้าวแล้วต่ำแล้วคือว่าแซ่บ กินกับอันผักอันนั้นนะผักก็หรือว่าผักขะยานะมามา
ครับนั่นก็คือนกไร้รังมาจากสกลนครนะครับ จากสกลนครนะครับ ก็ มาเที่ยวกันนะ อากาศเย็นๆก็มาเที่ยวเนาะ มาเที่ยว นี่ก็เป็นบรรยากาศขายของ ไม่ ไม่เอามันเย็น ไม่เอามันเย็น เอา เอาไว้ เอาไว้วันไหนมัน
ตินร้อนก็ได้
ฮะ
โอวัลตินร้อนก็
เออ ถ้าโอนตินร้อนค่อย เออ ถ้าโอนตินร้อนค่อยเอา เย็นๆนะไม่เอา
ร้อนให้ตาชาญนะผมเลี้ยงตาชาญ
อืม
บาท
อาปะซอโอนตินร้อน
อืม
แล้วก็เลี้ยง
เพราะอากาศร้อนก็น่าจะขายดีนะทุกคนนะ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงป้าถินยี่สิบบาท
โอ้สาธุขอบคุณนะคะ
อืมอืม
ใครเลี้ยงขอลุงจิมเลี้ยง
ขอบคุณนะคะลุงจิมลุงจิมเลี้ยง
ครับ โอเค
ไปหาแก้วร้อนให้แกน่ะมันมีอยู่เอาต้องหาแก้วมาเอาเผื่อเขากินร้อน
ขอบคุณค่ะ
ก็จะติดขัด
อืม
เพราะส่วนมากเขาจะ
นิดนึงเนาะ
กินร้อน
กิน
เพราะว่ามือใหม่
มือใหม่นะยังงงๆอยู่
โอ้พรุ่งนี้ผมก็จะได้กิน
ถ้าเป็นกาแฟร้อนก็
นะครับ
กาแฟ เปิดกี่โมงตอนเช้านี่
สิบบาทปกติร้อนก็แค่สิบบาทพอ
เปิดพอเนาะเช้าเลย
อืมเอาสิบบาทถ้าร้อน
เปิดแต่เช้าเลย
เออเปิดแต่เช้านะ
เปิดแต่เช้าเลยค่ะ
ตี
พระ
กินร้อนๆใช่ไหม
ห้า
อ่ะที่ห้าเลยโอ้
พระใส่บาตรเสร็จได้กินเลยนะ
ค่ะ
มาริโอจะมา
โอเค
เพราะว่ามันเป็นลมร้อน
โอ้นี่ไงมาริโอ
ร้อนไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะก็ใส่ครีม
สองแม่ลูกจะไปไหนเนาะจะกลับหรือยังเนาะแสงแม่ลูกเนาะ
เดี๋ยวหนูนาถ้าวงนะ
อันนี้นี่แฟนเพิ่นกับว่า ถ่ายคลิปไป ถ่ายเอองั้นเข้าไปดูคลิปค่อยเด้อ เออวิธีชงอ่ะเออ เออแต่โอตียังไม่ได้ถ่ายเลย โอตีน่าจะเป็นนะ หวานน้อยหวานมากแค่กระทุงเอา
อะไรใครกินน้อยกินหวานมากก็ใส่เยอะหน่อยถ้าใครนะเบิ้งกินก่อนว่ามันได้แปดนาทีหรือบอก
อย่างนี้ก็ได้ บอกว่า จะบอกแบบนี้ก็ได้เด้อ ถ้าเจ้าชงเจ้าชงไม่เป็นใช่ไหมเหมือนตาชาญมาเจ้าก็บอกตาชงคิดเองเลย เอา
เหรอ
เหมือนใจซ้อนให้เขาชงกินเลยนะ
น้าตา เออตาชงกินเองเลย
อ่า
ตาชมกินนี่
แล้วจ่ายตังมา
ถ้าร้อนนะให้เขา
นี่โอวัลตินร้อน
อ่า
ใส่เองเลยนะ
ค่ะ
โอตินร้อน
ไม่ใช่ถ้าต้องหาแก้วมาให้ตา
อ้าว
แก้วขาว
อืม
นั่นไงนั่นไงสีชมพูน่ะ
นั่นไงที่เอามาให้
แก้วขาวแก้วอะไรก็ได้
อ้าวแก้วก็ต้องไปหาร้านก่อนนะครับ เอฟ ซี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยอย่างนั้นไม่ได้นะนั่นเอาไปชงอย่างเดียวนะแก้วนั้นน่ะ
เดี๋ยวเขาเขาไม่ให้ชงอีกเนาะ
นั่นเอาแล้ว ครูเริ่มโวยวายแล้ว
อย่าให้ตกแตกนะนั่นน่ะสองร้อยกว่าบาทนะแก้วใบนี้น่ะ
นั่น
อืม
โอ
ได้ถูกนะ
โวยวายแล้ว
อย่าให้มัน
้
นะทุกคนนะครับนี่คือ
แตกเด็ดขาดเลยนะ
สองร้อยกว่าบาท
กิจการใหม่ของพี่หนูนานะ
แล้วนะสองร้อยบาทเลยนะลูกศิษย์นะ
ที่รับเซ้งต่อมาจากป้าซอนะ
ไม่ได้ถูกๆนะแก้วนี้น่ะ
ไม่ได้ถูกๆนะ
สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ
มาซอต้องใส่คาร์เนชั่นไหม
ป้าซอ นะ
เอา
ไม่ใส่
หรือว่า
อันนี้ไม่ใส่ใช่ไหม
ทำร้านกาแฟ
ใช่
ให้ตาชิมก่อนให้ตาชิมก่อนถ้ามันไม่หวานก็ให้เอาใส่
นะอยู่ข้างๆร้านข้าวของป้าซอได้ประมาณสองเดือนนะครับ นะปรากฏว่าเจ๊งนะฮะ
ตาลองชิมดูนะคะ
ไม่ไม่เป็นไรกินเลย
เจ๊งนะครับเซ้งต่อให้กับ
ขอบคุณลุงจิมมากนะครับ
คร
นะ
ขอบคุณลุงัจิมมาก
บ
สองราคานะ
นะครับเลี้ยงโอ
คร
ครับผม
วัลตินั
บ
ไม่ได้
นะครับ
อ่า
มูลค่าแต่ประการใด
โอเคเหลือใครยังไม่ได้กิน
เลี้ยงโอวัลตินหนึ่งแก้วนะครับ
แล้วใครยังไม่ได้กินที่นี่
ยังไม่ได้ยังไม่ได้กินแล้วลุง
ไม่ได้
แม่ดามาข้างหน้านี่แหละ
จิมเลี้ยง ไม่ไม่ไม่ได้ก็นั่นแหละชา
มาข้างหน้านี่แหละ
อันนั้น
มาข้างหน้านี่เด้
ไปเลย
โอ้ ยลุงจิมจะเลี้ยงเอาขอบคุณค่ะ
ครับก็
เหลือกินหรือเปล่า
สำหรับคลิปนี้ขอ
แดง
กินแล้ว
จบคลิปไปแล้วนะครับ
โซดา
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ